เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันครับผมรู้สึกว่าฝั่งเราจะเสียเปรียบขนาดหนักนะ <laughs> เหมือนแบบเราจะโดนบุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทำไงวะเนี่ยแล้วผมไม่เล่นหลายวันแล้วด้วยครับประเด็น เอาตรงนะผมไม่เล่นนานมากแล้ว โอ้โห จะโดนหน้าหลังวะเนี่ย แล้วยังแหลกเลย โอ้ย มันจะตายอยู่แล้ว นิดเดียวเอง โดนซะ เต็มรอบเลยอ้าว เรียบร้อยครับ เหมือนจะโดนยึดจุดนะ ทีนี้แหละในโบสถ์เนี่ยโคตรมันผมบอกเลย อาร์ พี จี ยัดโบสถ์ได้เลย แล้วป้าย ข้างหน้ามีปะ ซ้ายขวาหน้าหลังแถบไหนกันแน่ ลองไล่เช็คดีๆหน่อย หย่อนสักกระเบือก่อน อืม อยู่แถวนี้แหละ อาร์ พี จี sniper โอ้โห มันเข้ายากว่ะ แล้วยังแหลกเลย ไม่รู้ว่าแหลกอะไรนะครับเพื่อนๆ เอาวะ เฮ้ย มันยิงโดนได้ไงวะ ยิงสุ่มมาไง เฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหยังเดือด โอ้โอ้โห sniper เอาวะ sniper ล็อกบนวะ เดี๋ยว sniper ล็อกว่ะ เอาแล้ว โดนดันวะโดนดันวะ เอาเรื่อง โอเคเพื่อนนั่งยอง ผมว่าด่านเนี้ยมัน ไป มันมีจุดตรงนี้มันเอาเอ ที่ผ่านแล้ว ในตึกเนี่ย ตรงไหนไม่รู้ โดนด้วย ข้างหน้าเพื่อน ขนาดนี้ เอา โอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยโอ้โห เพื่อนเลิฟ กระหน่ำมันเนี่ย โอ้โหผมเกือบตาย โอ้โห ยิงไม่ทันจริง ได้ kill assist ไป อย่างเดือด บุกเข้ามาพึบเลยว่ะ ผมว่าฝั่งเราแพ้ครับ มันมันเล่นแบบสายปูควันเข้ามา น่าจะมีตัวอ้อมไปบีด้วยแหละผมว่า มีตัวอ้อมไปบีนี่เสร็จเลยนะ มันต้องปาระเบิดเข้าไปในควันอะ เดี๋ยวรอดูจังหวะ โห อะไรวะเนี่ยหลังโอ้โห ปล่อยมันอ้อมหลังได้ไงวะ ตายฮะ แย่แล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอเค งั้นผมกันบีแล้วกัน พยายามแบบให้มันเข้ายากที่สุดอะ ฝั่งเราน่าตึงจัดอะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ดักหน่อยแล้วกัน มีตัวมาเหรอ โอเค หมอบก่อนหมอบถึงเติม ยิงคำไว้ เดี๋ยวมันมาหลังวะ เราต้องรอคำล่างด้วย ไม่มีตัว โอ้โห ผมว่ายังตึงอ่ะ ไม่มีตัวตรงนั้น ปึ๊บข้างหน้านี่ก็แน่นปึ๊ก โอ้โหมันยิงไม่ตาย มีตัวล่างคอยค้ำ อย่างเดือด โอเคมาแล้ววะ เอาเรื่องบุกหนักบุกหนักมาก เฮ้ยมีตัวปูเข้าแล้วชิบหายแล้ว บี มันปูเข้าแล้วเว้ยเอาติดอะไรเนี่ย โอ้โหได้คิวอาทิตย์ไป เกือบไป แม่งแหลกจัดเลย ยิงสูงไปครับยังไงก็โดนครับ ลายที่มันปูควันมาเนี่ยลายวิ่งของมัน เฮ้ยยิงไม่โดนเหรออ๋อ โอ้ เอ้ย โดน sniper เฉย เอาแล้วเดือดจัดเฮ้ยเพื่อน love เพื่อน love ชุดหน่อยได้ปะ เอาวะ ผมจะเซตระเบิดก่อน เอ้ายิงติดเพื่อนอีกโอ้ย ปาเข้าท่อไปก่อน ได้ทิศไป มันจะปูเข้ากลางครับ มีตัวค้ำล่างมา โอ้โห โดนเลย อย่างเดือด เดือดจริงมือหมอมาชุบ โอเคไปก่อนเว้ย ไป เฮ้ยกระสุนหมดอะไรวะ กระสุนหมดเฉย แค่หมอก็ชุบแบบไม่พัก เอาเรื่อง มันพยายามคานมานะ หรือเมื่อกี้ผมกดเข้าโหมดเซนัทวะ ก็ไม่แน่นะ ไม่ใช่โหมดปกติยิงไม่แต่ยิงไม่ออก เฮ้ยข้างหน้า ชิบหายแล้ว ระเบิดลงมาแล้ว โดนด้วย โอ้ยตีลังกาเลย เข้าไป ยิงเข้าไป ยังไงก็โดน ไปไป ลองยิงไล่เช็คครับ มันแถวนี้มันยังอยู่โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมือนระเบิดลูกใหญ่กำลังจะมาอีก โอ้ยยังเดือด ฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่ง ยังตกเลยวะ ข้างหน้า ที่ผ่านแล้ว มันพยายามยิง อาร์ พี จี มา ไม่โดน เนี่ย ไม่เจอ เฮ้ยด้านล่าง อุ้ยเดือดจัด เดือดเกิน ลองเช็คไปในควันครับ โอ้โหยังยังยังตกอ่ะ โอ้โห แทงนี่ไงเจอแทง โดนด้วย มันต้องวิ่งมาแถวนี้แหละ โอเคสวย หายมันจะมาทุบกันแล้ว โอ้โหมันเข้าข้างหลังจนได้ แต่ไม่ได้สองจุดไปนี่คือจบไปแล้วนะ เอาแล้วเดือดจัด เดือดจัด เราต้องเอา B ให้ได้อ่ะ มันไปเอา A แล้วเพื่อนเรา อย่างตกเลย ตรงไหนวะ โอ้บนบ้าน โอ้ โอ้โห เดือดจัดโอ้โหในบ้านเนี่ยโคตรเยอะ เยอะจริงในบ้าน มันอยู่ในบ้านกันครับ เดี๋ยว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 มาเกิดบี เอาไปจียัดบ้านไปเลย บ้านหลังหน้าเนี่ย ยังไงก็โดน แม่งเอ้ย จะแพ้บีไม่ได้นะเว้ย เอาไงดีวะ แม่งเอ้ยเจ็บเลย นี่เหมือนจะแพ้ว่ะ เรียบร้อย <laughs> ป้องกันไม่ได้ครับ แต่โคตรมัน ยิงกันหูดับตับไหมอ่ะ <laughs>